ข้ามีมงกุฎมาใส่ด้วยนะนี่ทำขึ้นมาจากเขาวัว <laughs> สวัสดีค่ะสองสาวจ๋า ตอนนี้เที่ยงตรงนะคะนี่สองสาวกำลังกินอาหารเที่ยงกันอยู่ค่ะวันนี้เราเป็นเด็กเซเว่นกันอีกแล้วนี่โอ้โหพี่เชอมีกินสปาเกตตี้นะคะกับไส้กรอกแล้วก็มีซอสด้วยโอ้โห ปากมอม <laughs> น้องมินดาก็กินเหมือนกันใช่ไหมคะ ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะคะใช่ค่ะถ้าอย่างนั้นแม่ว่าเราไปฟังนิทานแล้วก็กินมื้อเที่ยงไปด้วยดีไหมคะ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้านะไปกันเลย นิทานเรื่องแรกของวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องหนูนากับพังพร กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณทุ่งนาแห่งหนึ่งได้มีบรรดาหนูนาและเหล่าพังพรต่างต่อสู้เพื่อแย่งชิงทุ่งนาที่อุดมสมบูรณ์ แต่ด้วยขนาดตัวที่ใหญ่กว่าของพังพรจึงเป็นฝ่ายได้เปรียบหนูนาเสมอมาส่วนหนูนานั้นมักจะพากันวิ่งหนีลงรูทุกครั้งที่รู้ว่าตัวเองต่อสู้ไม่ได้ทำให้ไม่รู้แพ้ชนะกันเด็ดขาดอยู่มาวันหนึ่งเหล่าบรรดาหนูนาได้ปรึกษากันว่าจะเลือกผู้นำที่เข้มแข็งขึ้นมาหนึ่งตัว พวกเราพี่น้องของข้าทั้งหลายเราจะต่อสู้กับพังพรอย่างไรให้ชนะ ข้าว่าเราจะต้องเลือกผู้นำที่เข้มแข็งขึ้นมาเพื่อเป็นผู้นำเราดีหรือไม่ ถ้าเกิดเรามีผู้นำที่เข้มแข็งเราอาจจะได้รับชัยชนะก็ได้นะ หนูนาตัวหนึ่งได้เอ่ยขึ้นและแล้วหนูนาทั้งหมดก็ต่างเห็นพ้องต้องกันและได้เลือกหนูนาตัวหนึ่งขึ้นมาเป็นแม่ทัพ ขอบใจขอบใจทุกตัวที่เลือกข้าให้มาเป็นผู้นำไหนๆข้าก็เป็นแม่ทัพแล้วนะตอนนี้ <laughs> ข้าขอทำสิ่งนี้นะเพื่อจะข่มขวัญศัตรูนี่เลยนี่เลยข้ามีมงกุฎมาใส่ด้วยนะนี่ทำขึ้นมาจากเขาวัว <laughs> และนี่เลยข้าภูมิใจนำเสนอเสื้อเกราะเหล็กกล้า <laughs> นี่ใส่ไว้ที่ตัวข้ามันจะดูน่าเกรงขามยิ่งนักเลยนะทีเนี้ยเหล่าพังพรเห็นนะต้องกลัวข้าเป็นแน่ <laughs> เจ้าหนูผู้ได้ถูกเลือกเป็นแม่ทัพได้เอ่ยขึ้น และแล้ววันต่อสู้ครั้งใหม่ก็มาถึงบรรดาหนูนากับพังพรต่างต่อสู้กันอย่างดุเดือด แต่ผลก็ออกมาเป็นเช่นเดิมพวกหนูนายังคงเสียท่าให้แก่พังพรจนต้องหนีกลับลงรูพวกเราไม่ไหวแล้วต้านไม่ไหวแล้วหนีเร็วหนีเร็วกลับลงรูไปก่อน หนูนาตัวหนึ่งได้เอ่ยขึ้นเหล่าบรรดาหนูนาได้พากันหนีลงรูไปอย่างรวดเร็วเหลือแต่เพียงหนูนาผู้เป็นแม่ทัพเท่านั้นที่วิ่งหนีไปไหนไม่ทันเนื่องจากชุดเกราะและมงกุฎที่หนักอึ้ง อ้าวพวกเจ้าหนีลงรูกันหมดแล้วเหรอไม่รอข้าเลยนะรอข้าด้วยข้าหนีไม่ทันหนักชุดเหลือเกินโอ้ย สุดท้ายเจ้าหนูผู้เป็นแม่ทัพก็ตกอยู่ในวงล้อมของเหล่าพังพรและถูกรุมทำร้ายจนถึงแก่ความตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้โง่เขลามัวแต่หลงไหลในอำนาจยศศักดิ์จะนำความวิบัติมาสู่ตนเอง ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะนั่นก็คือเรื่องกากับเทพเจ้า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ได้มีกาตัวหนึ่งกำลังบินรับลมเล่นอย่างสุขสำราญใจ วันนี้อากาศดีนักนะขอบินรับลมหน่อยแล้วค่อยไปหาเหยื่อ <laughs> เจ้ากาได้เอ่ยอย่างมีความสุขแต่ทันใดนั้นเองมันก็บังเอิญพลัดตกลงไปในหลุมลึก พลุบโอ้ย โอ้ข้าตกมาในนี้ได้อย่างไรเนี่ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินน่ะ ปีกของข้าได้รับบาดเจ็บโอ้ยแล้วข้าจะบินขึ้นไปอย่างไรดี ตอนนี้ปีกของเจ้ากาได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถบินขึ้นไปได้ในที่สุดเจ้ากาก็ตัดสินใจตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยช่วยด้วยข้าอยู่ในหลุมลึกนี้ช่วยด้วยข้าบาดเจ็บใครก็ได้ช่วยข้าด้วยข้าบินขึ้นไปไม่ได้ ในขณะนั้นเองได้มีเทพเจ้าองค์หนึ่งผ่านมาได้ยินเข้าปิ้ง อ้าวเจ้ากาเจ้าลงไปในนั้นได้อย่างไร บาดเจ็บหรือนี่อ่ะเดี๋ยวข้าจะช่วยเจ้าขึ้นมาเองนะ ขอบคุณเทพเจ้าได้โปรดช่วยข้าขึ้นไปด้วยเถิด เจ้ากาเอ่ยอ้อนวอนในที่สุดเทพเจ้าก็ช่วยเจ้ากาขึ้นมาจากหลุมได้ ขอบคุณท่านมากนะท่านเทพเจ้าข้าน่ะสัญญาว่าข้าจะกลับมาถวายกำยานแก่ท่านเป็นการตอบแทนบุญคุณนะ เจ้ากาได้เอ่ยคำมั่นสัญญากับเทพเจ้า แต่เวลาผ่านไปหลายวันก็ทำให้เจ้ากานั้นลืมสัญญาไม่ได้มาถวายกำยานแก่เทพเจ้าตามที่ได้พูดเอาไว้ หลายวันต่อมาเจ้ากาก็ได้บังเอิญบินมาแล้วตกลงไปในหลุมเดิมอีกครั้ง อากาศดีเหลือเกินนะขอบินรับลมอีกสักหน่อยแล้วจะไปหาเหยื่อ <laughs> พลุบตบโอ้ยโอ้ยเจ็บเหลือเกินโอ้ยข้าตกมาในหลุมเดิมอีกแล้วทำอย่างไรดีเนี่ยทำไมไม่ดูอย่างนี้นะโอ้ยบาดเจ็บอีกแล้วบินขึ้นไม่ไหว ทำไมโชคร้ายอย่างนี้ ทำอย่างไรดี เทพเจ้าเทพเจ้าที่เคยช่วยข้าไว้ สวดอ้อนวอนท่านให้มาช่วยหน่อยสิ ท่านเทพเจ้าท่านเทพเจ้าได้โปรดเถิดได้โปรดช่วยข้าขึ้นอีกสักครั้งเถิดข้าขอสัญญาข้าจะมาถวายกำยานแก่ท่าน เจ้ากาได้เอ่ยอ้อนวอนต่อเทพเจ้าและในที่สุดเทพเจ้าก็ได้ยินเสียงของเจ้ากาจึงได้ปรากฏกายขึ้นอีกครั้งปิ้ง เจ้ากาข้าจะเชื่อคำพูดของเจ้าได้อย่างไรในเมื่อครั้งที่แล้วเจ้ายังไม่ทำตามสัญญาเลย ปิ้ง เมื่อเทพเจ้าพูดจบก็ได้หายตัวไปในทันที ในที่สุดเจ้ากาก็ต้องติดอยู่ในหลุมลึกนั้นจนอดตายในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าผู้ไม่รักษาคำมั่นสัญญาย่อมไม่ได้รับความไว้วางใจจากผู้อื่น มาถึงนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องหมูป่ากับสุนัขจิ้งจอก กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลายและในขณะนี้เองก็ได้มีเจ้าหมูป่าตัวหนึ่งมันกำลังลับคมเขี้ยวของมันอย่างตั้งใจ ฮ่าคมเขี้ยวของข้าช่างคมดีเหลือเกิน <laughs> เจ้าหมูป่าได้เอ่ยขึ้นชมเขี้ยวเล็บของตนเองอย่างภาคภูมิใจ แต่แล้วก็มีสุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่งเดินผ่านมาพบหมูป่าที่กำลังลับเขี้ยวคมของมันอยู่กับต้นไม้นั้น เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงเอ่ยถามหมูป่าไปว่า เจ้าหมูป่า เจ้าจะลับคมเขี้ยวของเจ้าไปเพื่อต่อสู้กับใครเหรอ <laughs> หมูป่าไม่ได้ตอบเจ้าสุนัขจิ้งจอกและยังคงขมักเขม้นกับการลับคมเขี้ยวของมันต่อไป เจ้าสุนัขจิ้งจอกจึงมองไปรอบๆแล้วถามต่ออีกว่า เอ๊เจ้าหมูป่า ตอนนี้ข้าก็ไม่ได้เห็นศัตรูที่ไหนมาทำร้ายเจ้าเลยนะ ไม่มีแม้แต่นายพรานและหมาล่าเนื้อสักตัว แล้วเจ้าจะมัวเสียเวลาลับคมเขี้ยวของเจ้าไปทำไมกันล่ะ <laughs> ไปไปเล่นกับข้าดีกว่า เมื่อหมูป่าได้ยินดังนั้น จึงหยุดลับคมเขี้ยว แล้วหันมาตอบเจ้าสุนัขจิ้งจอกว่า เจ้าสุนัขจิ้งจอกนี่เจ้าช่างไม่รู้อะไรเลยนะ ว่าข้าน่ะต้องเตรียมอาวุธไว้พร้อมอยู่เสมอ เมื่อถึงคราวมีศัตรูมาจะได้ใช้งานอย่างทันท่วงที ถ้าศัตรูมาแล้วข้ามัวแต่ลับคมเขี้ยวตอนกำลังมีภัยข้าก็คงพ่ายแพ้แก่ศัตรูเป็นแน่นะ <laughs> โอ้ เจ้านี่ช่างฉลาดเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์จริงๆนะ เจ้าหมูป่า <laughs> อ่ะได้งั้นเจ้าก็ลับคมเขี้ยวของเจ้าต่อไปก็แล้วกัน สุนัขจิ้งจอกได้เอ่ยชมหมูป่าและเดินจากไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าควรเตรียมตัวให้พร้อมอยู่เสมอเพื่อรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น สองสาวตอนนี้นิทานจบเรียบร้อยแล้วค่ะสองสาวก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มานั่งกินมะละกอกันต่อค่ะ ผลไม้ ฝากกดติดตามน้องๆไว้ด้วยนะคะ วันนี้สองสาวขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
แม่ไม่พูดจุ๊บๆ
จุ๊บจุ๊บ